สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับน้องกัปตันแมคโครนะครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับเป็นฮาน ขุดลอกร่องสวนปาล์มน้ำมันนะครับ เป็นการลอกไว้รองรับน้ำช่วงฤดูฝนนะครับครับเป็นป่าปาล์มสูงปาล์มใหญ่นะครับ คาดว่าประมาณ 20 ปีนะครับปาล์มนี้นะครับ อายุนะครับ10 กว่าไร่นะครับ อันนี้ ครับผม อันนี้แน่มี นี่ครับ เท่าแก่นะครับเท่าแก่แมคโครนะครับมาดูด้วยตัวเองนะครับ <coughs> ขุดลอกโดย vivo 55 นะครับ ของเราน่าจะเป็นเจ้าแรกในสุราษฎร์ธานีนะครับ ติดปุ้งกีสโลปนะครับ ขุดลอกสวนปาล์มนะครับ ที่จังหวัดอื่นเขาใช้กันเยอะเลยครับ แต่ว่าสุราษฎร์ยังไม่มีของใครนะครับ ของเราน้องกัปตันแมคโครนะครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่ติดปุ้งกีสโลปนะครับ วันนี้เป็นฮาแรกนะครับของเรานะครับ ที่ติดปุ้งกีสโลปมาลองนะครับ ถือว่าโอเคนะครับท่านใดสนใจนะครับ ขุดร่องสวนปาล์มนะครับ ได้หมดนะครับ ขนาดกว้าง1.50 เมตรนะครับ ปากล่างประมาณ 30 เซนนะครับ ลึกประมาณเมตรกว่าครับ ขุดร่องเว้นร่องนะครับ แล้วก็กองไว้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เปลี่ยนบุ้งกีนะครับ เปลี่ยนบุ้งกีใหญ่แล้วก็เกลี่ยแนวร่องนะครับ เป็น ร่องเว้นร่องนะครับ เอ้าเดินไปดูหน่อยดิ
อยู่ที่นี้
อันนี้เท่าแก่แมคโครนะครับ น้องกัปตันแมคโครนะครับนี่ครับเท่าแก่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ตัวจริงเสียงจริง เด็กมืออะไรเลยว่าอะไรเราเอาเจออีกคนหนึ่ง
วีโว่55นะครับ ติดปุ้งกีสโลปนะครับ
วีโว่ ลงยูทูบวีโว่55เลยครับ
เท่าแก่นะครับ น้องกัปตันแมคโครนะครับนี่ครับเจ้าของนะครับ
กัปตันแมคโครตัวจริงนะครับเนี่ย
มาดูเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ งานขุดร่องงานสวนปาล์มนะครับ ยกโคกสวนทุเรียนนี่ยกสวนทุเรียนนะครับ ได้หมดนะครับ
ได้หมดนะครับ
วีโว่55นะครับติดปุ้งกีติดสโลปนะครับ
หรือว่า
น่าจะเป็นคันแรกในสุราษฎร์ธานีนะครับ
เป็นคันแรกที่ว่าตามีแล้วก็ ถึง
ครับผม ขุดแล้วนะครับติดขุดแล้วนะครับ
กัปตันตัวจริงนะ
เสร็จไปหนึ่งร่องแล้วนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงแล้วฟ้านี่ ผมเหลือ
<coughs>